สวัสดีเหล่า duelist ทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ deck ลูเซน่า สำหรับใครที่ชอบเป็นสายรอง deck นี้แนะนำเลยนะ อันนี้เราจัดเอง late game ครับผม ตัวน้องป๊อปปี้น่ารัก เหมือนมีหูอ่ะ สตาร์โต
Ours is the one true light.
อันนี้เราปล่อยผ่านไปก่อน
Devotion to battle.
บูม เดมาเซีย
Well, I did say I wanted to see the world.
เป็น fearsome deck นี้ก็เป็น control นะ ให้ luck up level แล้วก็ยิง sparkle เปี้ยงปัง ได้แต่โล่แฮะ
Punish transgressions.
ไม่ครับ มันเอาตัวเดมาเซียมาบล็อกไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวตาย อยากให้บอก2-1ก่อน จะได้คุ้มๆ มีอีก ตัวอย่างนั้นเหรอโหเอ้ย
Raise your weapon sunward.
turn ของฉัน จั่วการ์ดเซนนามาแล้ว
We protect these woods as they protect us.
ยักไหลยัก ไหลยักไหล ไม่น่าบล็อกนะ มี barrier อุ้ย ยาโอะมา
I go where the road takes me.
2 damage ไป ป้าง แล้วก็ได้โจมตีอีกรอบ โอเคสลัดตัวนี้ ต่อไปยาโอตีละ จั่วการ์ด
The dawn has arrived.
นั่น สเกล
Carry her light across the mountain.
โดนใช่ไหมเนี่ย ใส่ barrier ก่อน จะฆ่าผมนะมันไม่ง่ายนะ โซลาเฟ
Behold the sun's holy light.
แสงสาจงตูม ไม่เป็นไรครับมี barrier combo กันลด cost ทำให้
Huh.
luck up level ได้ไวขึ้น
Guess I'm the big guns now.
หา luck หา luck หา luck ไปผ่านไวๆ turn ของฉันจั่วการ์ด luck โอ้ไม่ luck อ่ะ ผัดกันตีตอนนี้ต้มต้ม
Good dog.
การ์ด spell อุ๊ยผมโดนละ อะไรน่ะ อ๋อ Sunburst ได้ ผมจะไม่ยอมตายคนเดียว ผมก็ Solar Beam ด้วยเลยดิ อันนี้ beam ชา ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ หลุดเลือดมา5ลีโอน่า up level
Behold the divine power of the sun!
แสงดวงอาทิตย์จะแผดเผาเจ้า นั่นแหละ ตายเลย รอรักเนี่ย เรามีสเก ลอีกตัวหนึ่ง เอานี่ ไป
What do you see, boy?
โอ้ยอดเลย ไม่ให้ตีไม่ให้ตี
Here's our chance.
ฆ่าเลย Darkness เริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แผนที่วางไว้ก็ไม่มา อ่าน Extra จะได้ Darkness แล้วก็ Darkness อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้า Darkness อีกครั้งหนึ่งจะโดน Nexus ขอหน่อย
I will shape death as easily as clay.
พลังแห่งความมืดจงสถิตแก่ข้า มามามาจะได้ยิง
I what?
ว่าแล้วไม่ได้ยิงง่ายๆหรอก นะ
A blade forged with blessed sunlight.
damage เราไม่พอ damage แค่2เอง รอบที่9จั่วการ์ด ถึงเวลายิงแล้ว
The strength of the sun and my faith are one.
แต่ก่อน อื่น Solar Flare ลงหัว ปูม
Underestimate me. I dare you.
เราต้องใช้การยิงใส่ ตัว54เพราะว่าเขาดูดเลือด เดี๋ยวมันจะยาว เพิ่งลงมาเมื่อกี้เลยตายซะ Very good
Psst, act natural. I got you.
วี ปั๊ม เอาออกไป วนลูปปั๊ม
Make the darkness your own.
stack ไอกระลอกเฟเนี่ย
Worth it.
เดี๋ยวเลียวหน้าขึ้น มาก็โดน Solar Flare โอ้ย5
Try to keep up.
damage แน่ๆ ชัวร์ๆ turn ของฉันจั่วการ์ด ไม่กล้ามาบล็อกหรอก ยักไหลยักไหล
Divine light shines within me.
อันนี้เป็น7
Sunlight blinds.
โดนอีกแล้ วไม่พักเลย
Now who's got the upper hand?
เราจะได้ 2-2 นะ2 ตัวเลยปังปัง
Demacia shall prevail. At your signal.
โจมตี โดนไป8 damage เขาต้องมาบังอ่ะ
He smells something.
นอกจากเขาจะมีการ stun
I will protect you.
Want to see these moves up close?
อุ้ย สายบาเลีย เอ๊ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า อาไซโย ตูม
Underestimate me. I dare you.
บูม
No.
บูม
Good dog.
ลดคอร์สลดคอร์สขอตัวดีๆ โอเคก็ไม่แย่ มี challenge ด้วย อ้าว ตาปัง
A blade forged with blessed sunlight.
เรามีบาเลียไม้ตายอยู่ ยาวนานมากรอบที่11แล้ว stun อีก แล้ว stun โดนตัวนี้ละ
Unyielding light.
แสงแดดแผดเผา
Now who's got the upper hand?
Darkness เป็น ศูนย์ cost แล้ว
Let's roll. No arguments here.
ก็ทำ damage AOE ด้วย
That's a first.
E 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 Morning Light โอ้โห
We rise!
บวก 22 พลังดวงอาทิตย์นี่มันสุดยอดจริงๆ เจอกับความมื ด
Life is cyclical. Darkness ends.
บู ม ที่บวกมาเมื่อกี้ก็คือ
Scorching light!
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แสบบาเลียด้วย ลักไม่ออกก็อีโมดแล้วกัน ตุ้ม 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 การไม้ตายเก็บไว้บนมือตั้งนาน อุ้ยบาเลียอีกแล้วขอบคุณ
Through conflict, we grow.
ครับ 9 damage ตุ้มตุ้มนี่ บวกกับการ์ด เรียกทหาร
One scrap for each crab I saw today.
ด้วย ยากมากๆ ดูจากทรงแล้วถ้าเขายังไม่เจอการ์ดที่พลิกเกมเนี่ย เราก็ชนะแน่นอน โอเค
Clad in shining sunlight.
จบ เกมแล้ว จั่วการ์ด ไปเล
I am in control.
ย ถึงเราไม่มีลักกับเซน่าก็สามารถชนะศัตรูได้นะ แต่ว่าถ้ามีอ่ะมันจะเป็น combo ที่สวยมาก GGWP